สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่รับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้า หามาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 20 เดือน 8 วันอาทิตย์จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าและก็ตามเคยจ้า สำหรับผลของมื้อวานจ้าวันที่ 19ฮานอยสูตรมัดรวม เด่น 2 ตัวจ้า2 กับ 7 วิ่งรูด สำหรับผลจ้าเฉพาะกิจบนผ่านไปนอกจาก496สำหรับ 2 ตัวล่างเฉพาะกิจ 10 10 จับคู่เข้าไปที่ 01 ชุดกัน เฉพาะกิจ 2 ตัวล่างจ้าสำหรับพิเศษ บน 427 27 จับคู่เข้าไปตรงๆ 27 จ้า พิเศษบนจะเด่น 2 วิ่งรูด 2 มาเด่น 7 วิ่งรูด 7 มา สำหรับพิเศษบนนี้ 427 สุด 3 ตัวของแอดจอยเกือบนิดเดียวนะจ๊ะโอ้โหพลาดไปแต้มเดียวนะจ๊ะให้725มา724โอ้โหหากับ4เนาะจ๊ะโอ้แต้มเดียวแต้มเดียวตัวเน้นเลยเนาะ เข้า บนเนาะจ๊ะ27จ้าสำหรับ2ตัวล่างพิเศษ25เอา25กระจับคู่เข้ากันไปตรงตรง25จะเด่น2วิ่งรูด2มาจากพิเศษปังจะเด่งบนล่างตรงๆสำหรับน้อยปกติหรือว่าน้อยดา830 30จับคู่เข้าไปที่03อยู่ในชุดกันปกติบนจ้าโอ้โหสวยงาม ล่างพาดไปเราจะ36สำหรับ VIP จ้า บนนอก972 972แนวทางของเฮามื้อนี้แตก3ตัวบนอีกแล้วเราจะรอบ VIP จ้าโอ้โหสุดปัง3ตัวบนมาเน้นๆ3ตัวโต๊ดเราจะให้จับให้927มา972จ้า สำหรับ2ตัวบน VIP ก็คือ72เราจะ72กระเด้งตัวเดิม27เด่น7วิ่งรูด7มาเด่น2วิ่งรูด2มาจ้าโอ้โหสุดปังค่ะมื้อนี้2ตัวล่าง VIP 02 02จับคู่เข้าไปที่ชุดกัน02ตรงๆแถมมาตัวเน้น VIP ปังจ้า3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างอีกต่างหากสำหรับรอบ VIP โอ้โหมื้อนี้คือแบบว่า สุดๆกันเลยทีเดียวจะเอายินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเราจะถือว่า โอ้โหสุดๆกันเลยทีเดียวเมื่อนี้เนาะก็ยินดีกับคนที่ตามเนาะจ้า ปังๆกันเลยทีเดียวจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับ ฮานอยของวันที่20จ้า บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่หรือว่า FC เก่าเนาะจ้าเข้ามารับชมกับฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะจ้า แอดจอยจะได้มีกำลังใจอยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดนๆยาวๆจ้า มาตามกันต่อมาลุ้นกันต่อเนาะจ้ะกับฮานอยของมื้อนี้จ้า มื้อนี้รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้า แนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะรับชมไว้เป็นแนวทางพ่อเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่3กับ6เด่น3วิ่งรูด3จับคู่3 4 3 5 3 6 3 7 3 8เด่น6วิ่งรูด6จับคู่6 7 6 8 6 9 6 0 6 1สำหรับสูตรกันจ้า12 13 14 3ตัวจ้า สำหรับฮานอยของเฮานี่สูตร3ตัวนี่ถือว่าช่วงนี้มาบ่อยเนาะ 2-3 วัน 2-3 วันมา 2-3 วันมาจ้า3ตัวมื้อนี้จำให้อยู่ที่935 168 1613 161นี่คือสูตร3ตัวจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวเน้นอยู่ที่168กับ935ชุดกันเน้นอยู่ที่13 61 60 36 35จ้า แนวทางฮานอยมื้อนี้สิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ะสิปังคือจังมื้อวานนี้หรือบ่นี่ก็ต้อง มารอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะหรือว่ามักตัวใดชอบตัวใดก็ ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า